เฉลยสาเหตุเนยโชติกากับสามีขอแบบนี้ก่อนจดทะเบียน งานสร้างครอบครัวร่วมกันมาเข้าสู่ปีที่แปดแล้วสำหรับคู่ของเนยโชติกากับนักธุรกิจหนุ่มอย่างฮามณจันทร์ศิริและที่พยายามมีรักด้วยกันมาถึงสองคนน้องคินกับน้องลินและวัยกำลังจะน่ารักทั้งคู่นั้นเพิ่งจะจูงมือเข้าไปจดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยากันเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาสุดเนยโชติกานั้นก็เผยผ่านทางรายการคุยสามแซ่บว่าช่องว่าตอนนี้แต่งงานแต่เขาบอกเลยว่าที่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้อีกอย่างเนยก็ไม่อยากจะเปลี่ยนนามสกุลไม่ได้อยากจะเป็นนางหรือถ้าจะพูดถึงเรื่องสมบัติก็ไม่ได้ถึงซีเรียสอะไรเลยแต่ก็ไม่อยากจะได้อะไรของเขาอยู่แล้วแต่ก็ผ่านก็เลยผ่านมาไปก่อนแต่ค่อยๆดูใหม่ว่าจนเลยมาเรื่อยๆแต่ละสุดล่าสุดเขาก็ทราบว่าถ้าจะจดทะเบียนสมรสก็มีปัญหาอะไรกันไหมเขาก็ไม่มีสิทธิ์ในตัวลูกเลยนะคะเขาก็น่าจะไปอ่านข่าวที่เขาบอกว่าขอได้ไหมจดทะเบียนใหม่หน่อยแต่เพื่อจะได้มีสิทธิ์ในตัวลูกถ้าจะสมบัติหรือมีมูลค่าอื่นๆเขาก็กล่าวแบบนั้นว่าซึ่งมันก็ห่างไกลเหลือเกินเขาก็บอกว่ามันมั่นคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะแต่แค่จดไว้ก่อนให้ให้อุ่นไปก่อนจดทะเบียนก็ยังบอกด้วยว่ามีการคุยกันก่อนและก็จดทะเบียนเหมือนกันเพราะว่าตัวดูวันที่ดีที่สุดเพราะว่าในวันนั้นก็ได้อยู่วันนั้นก็เป็นวันเดียวกันที่รีบไปจด